ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้มาแล้วเด้อ ผู้ใดอยากจะได้งัวงามเมืองสารคามนะครับ พี่น้องครับ คอกของห้อยดิวนะครับเด้อ มื้อนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยก็เป็นวันที่ 1 มีนาคมนะครับ เดือนมีนาปี 68 นะครับพี่น้องครับ เอาเปิดต้นเดือนใหม่นะครับพี่น้องครับ มาเอางัวราคาถูกๆ เห็นห้อยดิวว่ามื้อนี้สิเปิดให้แบบราคาแบบหวือหวาฮือฮาเลยว่าซั่นครับพี่น้อง มีงัวสาวหลายตัวนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะ พร้อมกับแม่ลูกนะครับ ทางหลังผมนี่เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ นี่จังผู้ใดอยากได้งัวสาวหนาๆตันๆ ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวหนึงก็จะสียังตัวสีดำครับพี่น้องครับ แดง แล้วก็พุ่นตัวหนึงอยู่พุ่นนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านสงเปลือย ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ ก่อนอื่นไปทักทายกับทางห้อยดิวครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็มีงัวงามมาฝากคือเก่าครับ ส่งฟรีประกันตำหนิ ส่งฟรีภาคอีสาน ราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทย เบอร์โทรก็ 0616679720 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน เฟซบุ๊กชื่อเสนีภาษาคำครับผม หรือสิมาเบิ่งอยู่หน้าคอกก็ได้ครับ
อยู่นี่ส่งฟรีทั่วอีสาน ส่งได้ทั่วไทยเด้อพี่น้องครับ
ครับ
เอาตัวแรกเบอร์ 1 เอาเบอร์ใดครับห้อยดิว
เบอร์ 1 เอาผู้หล่อก็ได้ครับ
เอาผู้หล่อเลยนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดหาอนาคตพ่อพันธุ์แล้วก็ตัวนี้ก็ถือว่าหนาๆเลยแหละครับ โครงสร้างดีนะครับ
โครงสร้างดีครับ
ลึกนะครับพี่น้อง นี่ละ ตัวนี้งัวจักเดือนครับ
งัว 11 เดือนครับ
11 เดือนนั่นนี่พี่น้อง ลูกของ
วีโก้ 2 ล้าน
วีโก้ 2 ล้าน ตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
135 ครับ
135 ได้เด้อครับพี่น้อง อ่ะ ไผหาอยู่ เปิดมาครับ ตัวนี้เปิดที่
21,000 พอ
เนี่ย 20,000 มินๆ พี่น้องครับ 20,000 มินๆ ได้ตัวบักใหญ่ใส่ 135 ไข่สองใบดำ องศาเรื่องนี้ยังสวยนะครับ
หนังคอ
ผู้ใดมักหนังหนาๆนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหนังคอเด้อครับพี่น้อง กะโหลกใหญ่ๆ อ่างๆ นี่แหละ 21,000 นะครับพี่น้องครับ นี่ เอาผู้ใดหางบแบบนี้อยู่นะครับเนาะ หนังหนาๆ ตัวใหญ่ๆ ลึกๆ นี่แหละครับผม เบิ่งไกลๆ เดี๋ยวมุมไกลจังเบิ่งเด้อพี่น้องครับ นี่ไข่สองใบ เดี๋ยวสิอวยให้เบิ่งสีข้างซ้ายนะครับ บ่ปานบ่ด่างเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ปานไม่ด่าง เอาเบิ่งสีข้างนี้ครับผม นี่สวยๆ นี่แหละครับ เบิ่งมุมสูงนำบัดนี้ 21,000 เดี๋ยวจะให้เบิ่งเล็บนะครับ เบิ่งใกล้ๆ กันไปเลยนะ
เล็บสวยครับ
เล็บสวยๆ นะครับ นี่ลึกๆ อ่างๆ ใหญ่ๆ เอาขวัญเบิ่งเอา นี่ไข่สองนะครับ 21,000 นะครับพี่น้อง หาแบบนี้อยู่บ่ ก็พอต่อเอาล่ะพี่น้องครับ มันตัวใหญ่ ต่อได้อีกนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ทั่วอีสานพร้อมนะครับ ตัวตันๆ อันนี้แค่เบอร์แรกนะครับเนาะ หนังคอนี่ย่างหนาคักหนาแน่นะครับ ตัวที่สอง
นี่ครับ
ต่อไปตัวงัวสาวตันๆ เลยนะพี่น้องครับ หัวโล้นงามๆ เลยตัวนี้ ตันๆ แข็งๆ อ่ะ ตัวนี้ลูกพ่อใดครับห้อยดิว
ฮุตตัน 99/1
ฮุตตัน 999/1 นะครับ จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ 8 เดือนครับ
8 เดือนนี่พี่น้อง ตัวย่างหนาเลยครับผม สูงนี่ 130 เท่าไหร่
เอาตีไป 130 บ่ครับ
ตีใส่ 130 เด้อครับ พี่น้องครับนี่หน้าหนาตันๆ
งามง่าย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับ นี่เบิ่งหน้าตา ทรงงาม ผู้ใดหาแม่บอกสายฮุตตันอยู่นะครับ
ตะกี้ พี่น้องครับ ที่ 50,000 บ่ได้ดอก
ตะกี้นี่ 49,000 ญาติกันพี่น้องตัวนี้ นี่นะครับพี่น้องครับ หามาเบิ่งตัวนี้เดี๋ยวสิเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ห้อยดิวเปิดที่เท่าไหร่ครับ
25,000 ครับ
25,000 พี่น้องครับ แม่บอกอย่างงามเลยล่ะครับ นี่ตัวตันเลยเด้อครับเด้อ 25,000 นี่เบิ่งเอา ลูกฮุตตัน ถ่ายบักนาวตัดนะครับ
ถ่ายบักนาวตัดหญ้าล้วนๆ นะครับ
อันนี้ใหญ่ย้อนใหญ่ เดี๋ยวผมอยากให้เห็นแผ่นหลังเด้อพี่น้องครับ นอกตั้งๆ หลังเปๆ หลังแตกๆ ตันดี 25,000 นะครับเนาะ นี่หมูเลี้ยงหมูจังซี่จังได๋ก็บ่ขาดทุนพี่น้องครับ นี่ที่ใหญ่ไปได้อีกหลายเลยแหละ งัวแค่ 8 เดือนเลยพี่น้องครับ นี่ให้เบิ่งด้านไอ้เงาหางนะครับพี่น้อง โบดจัด นี่เงาหางนะครับ นี่ตันๆ เบิ่งมุมไหนมีแต่ความตันนะครับพี่น้อง ความตันความถึก อ่ะ ดูแผ่นหลัง อันนี้เขาเฮ็ดให้แล้วเด้อพี่น้องครับ เฮ็ดให้จนหายแล้วนะครับ นี่เบิ่งเอา 25,000 นี่เบิ่งด้านซ้ายนะครับ เอาเบิ่งได้ชัด เบิ่งมุมนี้ เออ นี่แหละ ตัวจริงนี่อย่างงามเลยครับ งามกว่าในรูปที่พี่น้องเห็นอยู่พุ้นละ คันเด็ดได้ตัวจริงไปนะครับ นี่แขนดีตันดี เอาเบิ่งหลายๆ มุมนะครับ เบิ่งเล็บเบิ่งขา นี่ มักแบบยกคู่ไปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยกคู่
มักคู่ใดเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ
มักคู่ใด คันยกคู่นี่ห้อยดิวเพิ่นให้จัดให้ราคาพิเศษนะครับ อยากได้ตัว 1 กับ 2 ตัว 2 กับ 3 จังซี่ก็ได้นะครับเนาะ
มักตัวใดจังโทรมาบอก
ว่าแต่อยากได้คู่ใดนะครับเนาะ มีราคาพิเศษให้แน่ๆ นะครับ นี่ เอาตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับห้อยดิวบัดนี้
ตัวพี่ครับ
ตัวที่ 3 ก็เป็นงัวสาวอีกคือกันนะครับพี่น้องครับ โบดดีคือกันนะครับเนาะ
จากสองลงมาหมื่นบัดนี้
หมู่นี่ก็สิเป็นไซส์หมื่นกว่านะครับ แต่ว่าก็ได้ตัวใหญ่เติบอยู่ งัวจักเดือนครับห้อยดิว
ตัวนี้ 7 เดือนครับ
7 เดือนนี่พี่น้อง สูงก็สิร้อยเท่าไหร่ 130 เลยบ่
ประมาณ เอาตีไปไง 128
128 เด้อครับ
เกินอยู่แล้วครับ
นี่ 128 เด้อครับ เพิ่นห้อยดิวเพิ่นตีให้นะครับเนาะ นี่ จักเดือนก่อน
7 เดือนครับ
7 เดือนตรงนี้พี่น้องครับ แต่ว่าโครงสร้างแข้งขาใหญ่ดีนะครับพี่น้อง
ขาดแต่ความอ้วนครับ
นี่นะครับ ไปเลี้ยงจังนั้นก็สิอ้วนกว่านี้
กำลังเหลี่ยมขึ้น ผมว่าที่แรกจ้อยบ่ครับ กำลังเหลี่ยมขึ้น
นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งถ่ายนะครับเนาะ นี่ราคาจังฟังกันนี่คือใส่หมื่นกว่าเด้อครับพี่น้องสิหมื่นเท่าใดเดี๋ยว Boonchoo สิถามให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้ห้อยเยอะเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
16,000 พ่อ
16,000นะครับพี่น้องครับเอาราคา 16,000 นะครับ
ต่อรองอีก
ต่อรองได้อีกใส่นี่128ได้ย่างขี่ๆนะครับพี่น้องครับ นี่ 16,000ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ หรือจะได้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะตัวนี้ 16,000ตัวนั้น 25,000พี่น้องมักแบบใดเบิ่งเอานะครับ นี่ตำหนิบ่มีอย่างเนาะให้
ประกันตำหนิทุกตัวครับ
ประกันตำหนิให้ทุกตัวนะครับ
ครับผม
นี่แหละ 16,000เป็นเพียงมันตัวใหญ่อยู่ดิผู้ไทยอยู่นี่นะครับ
ขาดแต่ความอ้วนซื่อ
บดนะครับพี่น้องครับ
ได้ห้ำได้อาหารได้หญ้าเข้าไปจักหน้อยนี่ มันก็บ่เป็นราคานี่แหละเกินกว่านี้หลาย
เดี๋ยวสิอวยข้างขวาให้เบิ่งน้องเขานี่นะครับ เออ นี่
บ่มีปานบ่มีด่างบ่มีลายครับ
บ่มีปานบ่มีด่างหรอกครับพี่น้องครับอ่ะเบิ่งเอาชัดๆเดี๋ยวให้เดี๋ยวดันหน้าไปทางนี้ให้เออนี่นี่
เชื่องดีนะครับผมว่าเนี่ยเชื่องดีอยู่
อ่ะนี่แหละตัวใหญ่อยู่อ่ะ 16,000เออนี่เบิ่งชัดๆครับอ่ะนี่แหละดูได้หลายมุมอ่ะสามเบอร์แล้วเบอร์ที่สี่ครับผม
ไปงัวสาวอีกตัว
ไปงัวสาวอีกตัวด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งแม่ลูกกันนะครับ
ครับ
งัวสาวตัวนี้กับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้
ตัวใหญ่เลยล่ะครับ ตัวนี้สูง
140ละ
140นะครับ โดยประมาณ อันนี้เขาบ่ทันได้เห็นเนาะ
เขาโลนธรรมชาติ
มันเป็นโลนธรรมชาติได้อพี่น้อง
ถูกต้องครับ
ตัวนี้ใส่ประมาณ140ลึกดีนะครับงัวลูกพอได้
เบียวโลโจอายุ 11 เดือนกว่า
11 เดือนพี่น้อง
สิเข้า12 เดือนครับ
11 เดือนกว่าโลนธรรมชาติ ตัวลึกดีพร้อม สูงประมาณ140ตัวนี้ห้อยเดียวเปิดเท่าไหร่ครับ
25,000เท่ากันครับ
ตัวนี้ 25,000ซ้ำกันก็เบอร์2เด้อพี่น้องเด้อ
ถูกต้องครับ
ถ่ายยกคูตัวนี้ก็เบอร์2ห้อยเดียวไม่พิเศษให้ซ้ำใด
40,000ถ้วนพ่อลดให้10,000
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขันเอาคูเบอร์2กับตัวนี้
ถูกต้องครับ
เอา40,000ถ้วนพอ
จาก 50,000
จาก 50,000 นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
แต่ว่าได้งามนะครับพี่น้องครับนี่เออ
ขาดทุนบ่ว่าครับเอาหน้าไปก่อนครับ
ขาดทุน ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เอาเท่าหนาใหญ่ไปก่อนพี่น้องครับนี่
ขายเอาซื้อเสียงครับ
ขายเอาเสื้อเสียงขายแบบแบ่งปันเลย เอาคู่นี้ขายยกไปได้40,000นี่ราคาคุ้มเลยเด้อพี่น้องครับ นี่นี่แม่นี่นะครับ
ส่งให้พร้อม40,000น่ะ
ว่าแต่ละตัวมัน20,000กว่านะพี่น้อง <laughs> เนาะนี่ยกคู่นี่ย่างคุ้มเลยล่ะส่งให้พร้อมฮอดหนาคอกเลยล่ะนี่นะครับเบื้องทายยางตำหนิไม่มีนะครับเอานี่เออตัวใหญ่ๆลึกๆนี่แหละครับผม
หนาตึบครับ
ตัวหนาตัวลึกดีดีถ่ายบนหน้าตัดคือกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งเครื่องบด
ขายเนื้อก็เกินครับ20,000เนี่ยจังไดก็เกิน
เออ
หัวตื่นใส่เมาไหม
อ่ะนี่นะครับพี่น้องเสียของขามันเลยสิดอกเอาตัวเบอร์ต่อไปครับ
เป็นแม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับ แม่เท่าโบดลูกนี่แดงแดง
แดงเม็ดบักขามแล้วครับ
นะครับ แดงเม็ดบักขามนะครับ พี่น้อง อ่ะตัวนี้ลูกจักเดือนลูกพ่อไหนครับ
ลูก 6 เดือนของช็อกโกแลต UNC 17
อ่ะเอาเดียวไรมันขึ้นมาจากหลองกันเอามาเพิ่งตรงๆไปลูกช็อกโกแลตนะครับ6 เดือนเดียวไรขึ้นมานะครับเนาะอ่ะขึ้นไปลูกไปเร็วอ่ะเบิ่งตัวนี้ก่อน
ไป
เออไปหาแม่กันลูกไปเออ
ไป สวย
มันยังแต่ได้ยืนอยู่ทางเทิงตัว ลูก UNC 17จักเดือนก่อน
6 เดือนครับ
6 เดือนนะพี่น้องครับ สีนี่แดงจนสีดำครับผมตัวย่างหนาย่างตัน แม่สูงเท่าไหร่
แม่สูง140บวกครับ
140กว่า
เป็นแม่ลูกแรกครับ
ว่าลูกแรกแม่ทับไหมครับนี่
ยังครับ
ยังท่านนี่ทับด้วยครับ ลูกตัวแม่ด้วยครับ ตัวย่างหนาเลยล่ะ คู่นี่ห้อยเดียวเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
27,000 บาทพอ
27,000ทวนๆพี่น้องครับเอา27,000พี่น้องเตียวลูกเท่าไหร่แม่เท่าไหร่ลูกตัวย่างหนาลูกของช็อกโกแลตโบดนี่เต็มใบเลยได้อพี่น้องครับนี่หูดำ
ตกตัวละ13,500หาซื้อไสก็บ่ได้
ตัวละ13,500ตัวนี้มันไปขาย19,000ได้ลูกมันเอาอีหลีดิพี่น้องครับ
ได้ครับเอาเฮาจัดพิเศษพิเศษไปเลย
นี่ เบื้องหนังหนาๆย่นๆนี่แหละพี่น้องครับจัดพิเศษให้ตัวแม่เด้อครับเด้อเงาหางใหญ่ๆ27,000คันผู้ใดบ่แน่ใจว่ามันเป็นเต่าบ่ให้มาเบิ่งตัวจริงก่อนนะครับพี่น้อง
ประกันตำหนินะครับ
ประกันตำหนิเด้อครับเด้อ
มันวางว่ามีปัญหามาขายถือให้กันเด้ประกันตำหนิ
นี่คู่บักใหญ่แม่ก็140กว่า
20,000กับแสนประกันซ้ำกันครับ
ครับ ลูกไอ้ลูกตัวแรกสำนี้พี่น้อง
แม่นครับลูกแรกครับ
นี่ แม่สดๆอยู่นะครับเนาะนี่แม่เพิ่นนะครับ
กินหญ้าว่ามันยัดหมอนครับ
อ่ะนี่ใส่ใหญ่ๆอ่ะย่างไปลูกย่างไปเอาขึ้นมาจากร่องลูกตัวนั้นก็ได้เออนี่งัวบวชแบบเต็มนะครับ นี่แหละ27,000นะครับพี่น้องครับ27,000เดี๋ยวจะให้เบิ้งแม่ชัดๆทั้งนี้นะครับนี่นี่พอเอาอยู่ที่พี่น้อง
เบิ่งเงาหางลูกเลยอลังการมาคักไป
เงาหางลูกบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ เออนี่นี่นี่หางนี่ไปนี่นี่ลูกเพิ่นนะครับเนาะนี่เบื้องด้านขวาของลูกเพิ่นลูกนี่บ่มีปานบ่มีด่างบ่มีจุดเลยเด้อพี่น้องครับ
ช็อกโกแลตสุดยอดเลยครับเก็บสีได้สุดยอดครับ
ให้ลูกดีอย่างงามเลยนะครับเนาะนี่แข้งขาใหญ่ๆอ่ะไปเฮี้ยงแม่กันลูกไปทางนี้ไปนี่อึ๊บเออนี่อ่ะเบิ่งจะชัดไปนี่พี่น้องครับ27,000อ่ะนะครับ ยังมีแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับ พี่น้องเด้อเบิ่งมุมนี่ดูหลายๆมุมใส่กันนี่แหละ ต่อไปเป็นแม่ลูกหัวโล้นธรรมชาตินะครับ ลูกตัวแม่นะครับเนาะเออนี่แหละลูกกะสิเกิดไม่ได้จักมือพุ่นนี่
ได้27มื้อครับมื้อนี้
ลูกนี่ก็เกือบจะครบเดือนพี่น้อง27มื้อแม่เป็นโล้นธรรมชาติแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
เอา140บวกครับเกินอยู่แล้ว
แม่140บวกนะครับ ลูกตัวแม่27มื้อลูกของพ่อไหนครับ
ลูกของวิโก้2 ล้าน
ลูกวิโก้2ล้านนะครับพี่น้องนี่นี่นี่เออนี่ตัวลูกเป็นวิโก้2ล้านนะครับพี่น้องนี่นะครับเงาหางง่ายๆตัวแขนเต็มดีดี
กำลังจะแตกครับผมเอามาตอนแรกไปแป๊ะเดียว
เนาะหลังเต็มดีเลยพี่น้องครับ
แม่นครับ
เอามาเนี่ยกันลูกเร็ว
ไม่หล่ะไป เออ
นี่
หาแม่เออ
มาทางนี้
งัวน้อยกันละ ตามภาษาเด็กน้อย
เอาตามภาษาเด็กน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ผมพยายามถ่ายให้ บ่อยากย้อนแสง
เออ โอเค โอเค
อยากมาเล่นนำเอื้อย
นั่นละ
เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
26,000 บาท
คู่นี้ 26,000 นะครับพี่น้อง
แม่ลูก ลูกแม่
ลูกตัวแม่เด้อครับ ลูกตัวแม่นะครับ 26,000 เดี๋ยวเด้อ ยังของขาบุญสู้ เออ มาลูกมา เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูก
ราคาเกินเนื้อนิดเดียว
เออ นี่นะครับ ลูกตัวแม่เด้อครับนี่ นี่มุมนี่มันย้อนพี่น้อง สิเห็นบ่ เอาออกไปทางพุ้นลูกไป อึ๊บ เดี๋ยวเด้อ
ไปทางพุ้น
มาทางพี่ ออกมาทางแดดทีนี้
เออ สวย
เออ สวย นี่ สวย นี่ สวย นี่ อ่ะ นี่แหละ 26,000 นะครับ จะได้เห็นชัดๆ นะครับ ลูกตัวแม่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแผ่นหลัง
หลังกำลังเป็นร่องครับ
อ่ะ นี่เบิ่งหน้าตาแม่เพิ่น อ่ะ นี่เด้อ เบิ่งแผ่นหลังอ่ะ ร่องหลังเอา นี่ ลูกตัวแม่ใกล้สิครบเดือนนะครับเนาะ นี่ เออ นี่แหละ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเงาหางตัวน้อยๆ นี่ นี่ 26,000 เป็นเอาคนตัว อ่ะ นี่แหละครับพี่น้อง ของห้อยดิวกะน่าจะมีให้ประมาณนี้เนาะ ห้อยดิวเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อ่ะ มักคู่ใด มักเบอร์ใดพี่น้องครับ มาเลือกเอา นี่ นะครับ กะสำหรับคลิปนี้กะขอจบไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ